สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดบาก ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดบาก นำโดยคณะครูและบุคลากร สกร ระดับอำเภอกุดบากเข้าร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ วัดหนองสะไน ตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูและบุคลากร สกร ระดับอำเภอกุดบาก ร่วมลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ตำบลกุดบาก ตำบลกุดไห่ และตำบลนาม่อง วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร ระดับอำเภอกุดบาก นำโดยว่าที่ร้อยตรีต่อพงศ์ สุประเสริฐ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอภูพาน รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอกุดบาก มอบหมายให้ครูและบุคลากร สกร ระดับอำเภอกุดบาก เข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ห้า ณ ที่ว่าการอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร ระดับอำเภอกุดบาก นำโดยว่าที่ร้อยตรีต่อพงศ์ สุประเสริฐ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอภูพาน รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอกุดบาก มอบหมายให้ นายอภิวัฒน์ ดีลาชัย ตำแหน่งครู อาสาสมัคร เข้าร่วมประชุมพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพระราชบัญญัติควบคุมยาสูบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร ระดับอำเภอกุดบาก นำโดยว่าที่ร้อยตรีต่อพงศ์ สุประเสริฐ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอภูพาน รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอกุดบาก ดำเนินการประชุมประจำเดือน ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อวางแผนการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการศึกษาของสกร ระดับอำเภอกุดบาก ให้เป็นไปตามนโยบายและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ณ ห้องประชุมสกร ระดับอำเภอกุดบาก วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร ระดับอำเภอกุดบาก นำโดยว่าที่ร้อยตรีต่อพงศ์ สุประเสริฐ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอภูพาน รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอกุดบากมอบหมายให้คณะครูและบุคลากรเข้าร่วมบริจาคโลหิตเพื่อจัดหาโลหิตที่มีคุณภาพมีมาตรฐานความปลอดภัยสูง และปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการใช้ของผู้ป่วยในโรงพยาบาลจังหวัดสกลนครและเครือข่ายบริการสุขภาพจังหวัดสกลนคร ณ หอประชุมอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร ระดับอำเภอกุดบาก นำโดยว่าที่ร้อยตรีต่อพงศ์ สุประเสริฐ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอภูพาน รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอกุดบาก มอบหมายให้ครูและบุคลากร จัดกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ สงบนิ่ง กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ณ สกร ระดับอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร ระดับอำเภอกุดบาก นำโดยว่าที่ร้อยตรีต่อพงศ์ สุประเสริฐ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอภูพาน รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอกุดบากมอบหมายให้นายอภิวัฒน์ ลีลาชัย ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร